สวัสดีนะคะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเชิญเข้าพบกับช่องน้องเมษาภูเบศนะคะ นี่นะคะอ้วนของเรานะคะ อ้วนน้อยนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับพี่บุญคองพ่อออมสินนะคะ นะคะโอ้มีน้องช้างมาเยอะแยะเลยนะคะจำไม่ได้นะคะใส่ไผ่เป็นไผ่ จำได้แต่สาวตัวกลมอุ้มบุญนะคะ ตัวแต่งตัวงามงาม นะคะ เบสไม่ได้เบสใช้เป้มานะคะ เป้หลุดนะคะ เป้ขาดนะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ยังต่อไม่ทันนะคะแม่แม่ ก็แสดงความยินดีนะคะ กับพี่บุญคองนะคะขอให้ครอบครัวของพี่บุญคองอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เป็นที่รักของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
นี่เลย เราเลยให้แม่ ไอ้กูเอง ไอ้โก้ที่ทางกว้างไอ้โก้ที่ทางกว้าง ฮะ
ครับครับ
ขนาดนั้นพี่แต่เทลงในไอ้คุณกินเดียวกันไอ้พี่เลย ไอ้
ดูนะ
เดียวเลย
อู้ ดูน้องนโมนะคะ น้องนโมก็มีชุดหล่อแล้วนะคะ แต่เบสเราไม่มีชุดหล่อนะคะแม่แม่ค่ะ
ไปแม่ทักไป
ดูนะคะเบสเออ นโมก็มานะคะ อันนู้นน่าจะเป็นมิ่งนะคะ พี่พี่ พี่เขาก็ คุณปู่ทองใบก็มานะคะ คุณปู่ทองใบก็มานะคะนะคะ
เอา
คุณปู่ทองใบก็มานะคะ ดูนะ ถ่ายให้ลูกหน่อยวะ
นี่เขาไป
ถ่ายให้ลูกหน่อยวะ
พูดไทยยังไงคนในเวลามันไปไปเลยไหน
ไปวะเด็กคนดื้อเนาะดูนั่นปีนขึ้นมาแล้ว ดื้อบ่ดื้อ จักไผเป็นไผเด้อแม่แม่เบิ่งเอาเองเด้อค่ะจำจำชื่อไม่ได้นะคะ
นี่เข้าจากไทยโมเมนต์ เอามามามา
ตอนนี้ก็ผูกข้อต่อแขนนะคะ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยนะคะ เป็นที่รักของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ดูน้องช้างก็เยอะมากๆเลยนะคะ น้องช้างเยอะมากๆนะคะวันนี้นู่น ขี้ดื้ออยู่นู่นนะคะขี้ดื้อของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ พาแม่ไปทั่ว เริ่มนิ่งแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เริ่มนิ่งแล้วค่ะ อืม คุณ คุณปู่คุณปู่ก็มานะคะ คุณปู่ก็มานะคะ คุณปู่อยู่ตรงนู้นนะคะ อ่ะ นะคะคุณปู่อยู่นู่นนะคะ ตอนนี้อ่าลุงตุ๋ยนะคะ ลุงตุ๋ยกำลังจะอ่าผูกคอ ผูกคอให้อ่าพายบุญครองนะคะผูกคอให้พายบุญครองนะคะ นะคะ เบสมาหาพี่คลองหน่อยเร็วเบส
โอ้ย พี่นั่ง พี่นั่ง ถือยังอ่ะ มา พี่นั่ง พี่นั่งจะซื้อรถพ่วงนะ
เบสมาหาพี่คลองหน่อย มาหาพี่คลองหน่อย
ครับ
เอาบอมแบมมาเราจะซ้อมไปมั้ย พี่พี่คลองหาเบสน้อย พี่คลองหาน้องหน่อยครับ พี่คลองหาน้องหน่อยเร็วนะคะ พี่โมเมนะคะ พี่โมเมนะคะ
ทางหลวง
อย่าดึงชุดหล่อพี่นะลูก อย่าดึงชุดหล่อพี่นะครับ เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาโอ้จุ๊บ
ทางหลวงทางหลวง
จุ๊บพี่คลองโอ้จุ๊บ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 พี่คลองนะครับโอ้พี่คลองดีใจด้วยครับ อย่าไปดึงของพี่ <laughs> ป๊าป๊า
มาดึงหลวง
นะคะอยากได้นานไม่ดึงบอ <laughs> พี่หลอกกว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โอ้พี่หลอกกว่า โอ้เออโวยวายนะคะ พี่คลองหล่อนะ <laughs> พี่บุญคลองหล่อกว่าไม่ได้นะคะ อันนี้ก็
มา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 
มาเบสมาเร็วเร็วเร็วเบสมาลดน้ำมนต์เร็วเร็วเบสมาลดน้ำมนต์แข็งแรงแข็งแรงเออ แข็งแรงแข็งแรงอืมนะคะเนี่ยค่ะ พี่กับน้องนะคะ พี่
เฮ้ย
เพียงอาบหอดควาน หมดแล้ว อันนี้อะไรนี่สาวแก้วตาบ่สาวแก้วตานะคะ นี่ค่ะสาวแก้วตาของเรานะคะจำสาวแก้วตาไม่ได้นะคะ นานๆเจอน้องทีนะคะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
ปู่ทองใบกลับแล้วนะคะนะคะ ปู่ทองใบกลับแล้วนะไปแล้วนะคะ
สั่งลงสบานเลยเด้อ เสื้อ
ดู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 นะคะ อยากได้ชุดพี่คลองนะคะ อยากเบสอยากได้ชุด <laughs> พี่คลอง พี่คลองขอเบสหน่อย พี่คลองเบสอยากได้ชุด <laughs> นะคะ ปู่ ปู่แต่งตัวอย่างหล่อเลยนะคะ วันนี้